สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้น กับรถจักรยานยนต์ YAMAHA FINO อ่าปัญหาของรถคันนี้นะครับคือเจ้าของเนี่ยเขาแจ้งมาว่า เวลาขับใช้ความเร็วเนี่ยมันมีอาการสะท้าน สะท้านขึ้นมือ มีอาการใส่ๆนะครับ ทีเนี้ยคือครูก็มาตรวจสอบดูกับลูกศิษย์เนี่ยนะครับอ่าเดี๋ยวครูพาไปดูที่ล้อหน้าก่อน นี่นะล้อหน้านะครับก็จะเป็นยางเล็กๆอ่าขนาดเบอร์ยางนะครับคือห้าสิบ นะห้าสิบซีรีส์แปดห้าขอบสิบเจ็ด นะล้อนี่ก็จากการตรวจสอบในเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็มีเรื่องของการดุ้งบ้างเล็กน้อยนะครับ ลูกปืนล้อไม่แตก นะแต่ไม่แน่ใจว่าจานดิสเบรกคดหรือเปล่านะครับเพราะว่า เวลาหมุนล้อเนี่ยจะตัวคาลิปเปอร์เบรกเนี่ยจะมีอาการดิ้นดิ้นอยู่บ้างนะ ลูกปืนคอไม่มีปัญหา ส่วนโช้คเนี่ยคือครูไม่แน่ใจนะครับว่า อ่าปริมาณน้ำมันโช้คสองข้างเท่ากันไหมแต่โช้ครั่วเนี่ยไม่มี อ่ามาดูทางด้านหลัง นะครับ ทางด้านหลังนะครับก็เป็นยางเบอร์ห้าสิบ นะซีรีส์ร้อยขอบสิบเจ็ด นะจากการที่ครูให้ประวินตรวจสอบประวินก็แจ้งครูมาว่าซี่ลวดขาดไป
หนึ่งเส้น
หนึ่งเส้นนะครับแล้วก็ซี่ลวด
หลวม
คู่อื่นๆเนี่ยค่อนข้างจะหลวม อ่าลูกปืนสวิงอาร์มไม่แตกนะแต่ว่าบูชโช้คเนี่ยหูหิ้วโช้คตัวล่างเนี่ยนะครับอ่าสภาพไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ โช้คนะครับไม่มีร่องรอยการซึมหรือรั่ว นะฮะแต่หลังจากที่ตรวจสอบอันนี้นะฮะลูกปืนบูชแท่นเครื่องอะไรเนี่ยดูแล้วนะครับก็ไม่ได้แตกไม่เป็นอะไร แต่หลังจากที่ตรวจสอบในเบื้องต้นแล้วนะครับนะ ก็ ลองให้นักศึกษาเขาลองติดเครื่อง สิ่งที่ได้ยินนะครับก็คือมีเรื่องของเสียงดัง นะ เสียงดังผิดปกติเลยนะครับ ครูก็เลยบอกนักศึกษานะครับว่า รื้อฝาข้างออกมาดูหน่อย นะเดี๋ยวเรามาดูนะว่า เจ้าของเนี่ยเขาไปรื้อเขาไปถอดหรือใครทำมายังไงนี่ไม่แน่ใจนะครับแต่เราเรามาดูด้วยกันอ่ะ เปิดฝาข้าง อันนี้คือให้ปวินกับลูกศิษย์เขาถอดรอไว้แล้วนะครับ รถน่าจะเคยเกิดอุบัติเหตุนะครับไอ้พักเท้ามันบุบเข้าไป นี่นะพอถอดฝาข้างออกมาเสร็จปุ๊บอ่าเดี๋ยวครูให้ดูก่อนนะครับ อ่าน็อตยึด ไอ้ฝาปิดตัวกลไกสตาร์ทเท้ามีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีหกตัว ปรากฏว่ามีน็อตยึดอยู่แค่สองตัว นะอีกที่เหลือ ที่เหลือไปไหนไม่รู้อ่า อ้าวเจออีกหนึ่งตัวนะครับอยู่อยู่ที่แข้งสายพานอ้าวสามตัว หกตัวเจอสามตัวนะครับ แล้วให้ท่านสังเกตนะครับที่ อีกเจออีกตัวแล้วใช่ไหม
เจออีกตัวครับ
อ้าว หกตัวเจอห้าตัวนะครับ อ่า เจอห้าตัวนะให้ท่านสังเกตนะครับที่ฝาครอบนี่นะฮะโดนถูซะจนเงาขาวจั๊วเลยนะครับ แล้วสังเกตตรงลูกปืนนั่นเห็นไหมฮะเศษผงอลูมิเนียมเศษผงโลหะ อ่าเห็นแล้วนะ มาดูที่ตรงผู้เล่หลัง ท่านเห็นไหมครับเศษผงโลหะเศษผงอลูมิเนียมขาวๆเต็มเลย มาดูตรงห้องเฟืองท้าย เศษผงโลหะเศษอลูมิเนียมเต็มเลย อ่ะมาดูที่ตรงแข้งกลางบ้าง เศษผงโลหะเศษอลูมิเนียม ทีนี้มาดูที่ชามใบพัด อ่าผู้เล่หน้าตัวนอกจะเห็นเลยว่าตอนเนี้ยคีบใบพัดหายไปนะครับ แล้วบางคีบเนี่ยก็แตกหรือหัก อ่ะปวินลองขยับชามใบพัด นี่นะครับ อ่า ชามใบพัดตัวเฟืองสตาร์ทเท้าหลวมแต่น็อตเบอร์สิบเจ็ดหรือสิบเก้าเป็นไงครับ
แน่นครับ
แน่น
เบอร์สิบเจ็ด
อ่าเบอร์สิบเจ็ดแน่น
แน่น
อ่าแล้วแหวนดาว
หายครับ
แหวนดาวหายไปนะครับไม่มี อ่า นี่นะครับแหวนดาวนะครับหักกระจายนะครับคาอยู่ใน เสื้อแข้ง อ่าชัดเจนนะทีนี้เดี๋ยวมาดูต่อนะครับว่า จะมีอะไรพังอีกบ้าง อ่าเดี๋ยวครูจะให้ประวินเขาถอดผู้เล่หน้าผู้เล่หลังมาดูนะครับ เดี๋ยวเจ้าของก็จะได้รับรู้และดูไปด้วย อ่าเดี๋ยวครูจะขยับถอยหลังมานะครับ อ่าเดี๋ยวตอนเขาบล็อกลมยิงเดี๋ยวครูขอหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ อ่ามารับชมกันต่อนะครับทีนี้นะครับประวินเนี่ยนะครับเขาก็เอาบล็อกลมเนี่ยนะครับถอดน็อตยึดผู้เล่หน้าออกมาแล้วนะครับเบอร์สิบเจ็ดใช่ไหมครับ
สิบเจ็ดครับ
อ้าว ถอดน็อตเบอร์สิบเจ็ดออก อ่าแหวนกันคลายที่ครูเห็นยังอยู่ครบ อ่า เฟืองสตาร์ทเท้ายังอยู่แต่ท่านดูนะประวินชี้ไปที่ตรงนั้นครับ เนี่ยนะที่ชามใบพัดตรงนั้นน่ะที่มันเป็นตัวร่องล็อกแหวนดาวอ่ะนะครับ ไม่มีเหลือเลยนะฮะกระจายไปหมดแล้ว อ่ะดึงออกมาเลยครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเขาจะถอดน็อตยึดผู้เล่หลัง เอามือเอามือโค้งๆไปหน่อยก็ได้เอาเออนะครับเอาถอด อ่า โอลิงมีไหม
ไม่มีครับ
โอลิงไม่มีนะเอาเอาชาม เอาชามออก <coughs> โอ้ยเศษผงโลหะเต็มเลยครับ อ่า เสร็จแล้วก็เอาชุดคลัส อ่าทีนี้ที่ครูดูเนี่ยนะครับ อ่าเนี่ยมันเหมือนมีรอยตอกมาใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
เนี่ยนะครับมีรอยเหมือนกับว่าเนี่ยไปตอกถอดเนี่ยสกัดกันมาเนี่ยนะครับ โอเคนะ อ่า เห็นชัดเจนนะครับ อ่ามาดูชามเม็ดครับจะมีอะไรพังไหม แหวนรองหน้าชาม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับอ้าว อ่าทีนี้แหละปัญหานะครับก็คือไอ้ตัว ร่องสปายเพลาเขาเหวี่ยงมันเยินครับนั่นน่ะ ไม่เป็นไรเอาออกมาแต่ชามเม็ดก่อน ไอ้ฝาขัดหรือหลังเต่าติดบูทอยู่ อ่ะ นะครับ เม็ด
เม็ด
โอเค
ร่องรอยนิดหน่อย
อ่า กวินบอกเป็นรอยนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ปัญหาครับ นะพอล่องสปายเนี่ยนะครับที่ปลายเพลาข้อเหวี่ยงมันเย็นเนี่ย ทีนี้พอเวลาเราจะถอดบูทตัวเนี้ยมันจะออกไม่ได้ ก็จะต้องเอาตะไบมานั่งแต่ง นะส่วนท่านใดจะใช้ลูกหนูลูกหมูหินเจียอะไรอันนี้ก็แล้วแต่นะคือครูไม่ขอไปยุ่งเรื่องตรงนี้เพื่อจะทำให้รอยตรงเนี้ยมันหายไปนะครับแล้วเราจะได้เอาบูทตัวนี้ออก นะเพราะนั้นไอ้ที่บอกว่าวิ่งไปแล้วมันสั่นมันสะท้านเนี่ย อันนี้คือครูไม่แน่ใจนะคือส่วนหนึ่งมันเกิดจากไอ้ที่ตรงเนี้ยมันหลุดมันกระจายหรือเปล่านะครับมันเลยสั่น นะแล้วอะไรมันหักไปตั้งหลายชิ้นแต่มันเหลืออยู่แค่ไม่กี่ชิ้นนะครับอันนี้เศษ นะคีบใบพัดที่ชาม นะก็จะมีประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันเป็นยังไงต่อเดี๋ยวครูค่อยมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับขอหยุดวิดีโอไว้ตรงนี้นะครับ